โอเคครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแชร์วิธีการเปลี่ยนเลขกระเป๋าของตัว Bitkub นะครับ เนื่องจากว่ามันมีการปรับเปลี่ยนกระเป๋าแล้วกันเนาะของ Ethereum อะไรพวกนี้นะเหรียญที่เราขุดกันนะครับ ซึ่งวิธีการจะทำยังไงหรืออะไรเงี้ยก็ไปชมกันในคลิปได้เลย ก็สวัสดีครับเพื่อนคนผมพี่ใจพิช Channel นะครับ channel นี้เนี่ยเน้นให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเอาการ์ดจอนะครับที่ไว้เล่นเกมไว้ตัดต่อเนี่ยมาขุดเหรียญคริปโตเคอเรนซีเพื่อสร้างรายได้นะครับ โอเคครับพี่น้องครับก็เป็นคำถามเนาะที่แบบว่าถามกันเรื่อยๆนะ บ่อยมากดีกว่าเนาะ ถี่มากๆเนาะจริงๆผมเองนะไม่ได้อยากจะทำคลิปเลยนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องอะไรที่มันค่อนข้าง basic เนาะแต่ทีนี้บางทีมือใหม่ที่แบบว่าเพิ่งเข้ามาขุดนะครับพอมาเจอปัญหานี้เนาะก็เกิดอาการงงนิดนึงนะว่าเอ้ยทำไงดีนะอ่ะวันนี้นะก็จะมาให้รายละเอียดแล้วกันเนาะว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือว่าตัวเว็บ Bitkub เองนะครับเขาได้ มีการเปลี่ยนนะครับตัวเลขกระเป๋าใหม่นะครับอ่ะเดี๋ยวผมเปิดหน้าจอนิดนึงนะ นี่นะครับก็คือพอเข้าหน้าเว็บเข้ามานะครับ แล้วก็ทำการล็อกอินใน Account ของ Bitkub นะครับ มันจะมีอันนี้เด้งขึ้นมาเวลาที่จะเข้าในกระเป๋าเงินนะโปรดสร้าง address ใหม่ก่อนฝากเหรียญบนเครือข่าย ERC 20 นะครับซึ่งสร้างได้ตั้งแต่วันที่ 6 มคนะครับ 7 โมงนะครับซึ่งจริงๆก็คือเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนาะ นี่นะก็ดูเหรียญรายชื่อเหรียญได้เลยนะมันก็จะมีแจ้งมาว่านี่นะปิดปรับปรุง ERC 20 ทั้งหมดแหละนะครับก็มีทั้ง Ethereum Omisego Tether นะครับบาบาเนาะโอ้ยรายการอย่างเยอะนะทั้งหมด38รายการเลยนะครับทีนี้เนี่ย หนึ่งในนั้นนะก็คือ Ethereum แล้วกันเนาะ เขาก็เปลี่ยนเลขกระเป๋านะครับทีนี้เพื่อนๆคนที่ขุด Ethereum อยู่เนาะแล้วก็ไปผูกกับตัว เว็บพูเนี่ยด้วยตัวกระเป๋าของ Bitkub นะครับอย่างเช่นตัวสมมุตินะ Ethermine เนาะสมมุติเป็นอันนี้นะครับ เนี่ยนะขุดไปเนาะ เราก็ไปเข้าไปขุด Ethermine หรือว่า Nano Pool อะไรก็ตามนี่แหละหรือจะเป็น Fake Pool อย่างเงี้ยครับพอขุดไปเรื่อยๆเนาะปรากฏว่า เขามาบอกว่าเอ้ยเขาจะเปลี่ยนเลขกระเป๋าเนาะต้องทำการ generate ใหม่ทีเนี้ยปัญหาอยู่ที่ว่าเอ้าแล้วที่ขุดไปแล้วล่ะทำไงนะครับ นี่นะวิธีการเนาะก็เราก็เข้าไปก่อนนะ เข้าไปฝาก ปรากฏว่าเนี่ยเลขนะมันก็เปลี่ยนไปแล้วนะทีนี้เนี่ยก็แล้วไอ้กระเป๋าเก่าที่เราขุดมาแล้วทำไงหยุดขุดไปเลยดีไหม เนี่ยนะครับก็หลักๆเนาะผมให้ข้อมูลอย่างนี้ว่าเท่าที่ผมไปสอบถามจากตัว Bitkub มาเองนะครับเขาบอกว่าก็ถ้าเกิด ตัดจ่ายออกมาแล้วเหรียญมันไม่เข้าจริงๆเนาะก็ค่อยติดต่อ support นะมีแค่นี้เองนะแต่ว่าให้ผมแนะนำเนาะก็วิธีการแก้ไขเนาะก็คือหนึ่งเลยนะครับถ้าเพื่อนๆขุดอยู่นะขุดไปเรื่อยๆก่อนนะรอตัดจ่ายก็ได้นะครับถ้าใครที่แบบว่า ใกล้ๆจะตัดจ่ายแล้วนะก็ ให้รอให้ตัดจ่ายก่อนนะครับอย่างของตัว Ethermine เนาะเขาก็จะมีเกณฑ์ตัดจ่ายเขาเนี่ยก็คือขึ้นกับเราเซตเลยนะครับอย่างของผมเนี่ยเซต threshold ไว้อยู่ที่ 0.1 นะครับแล้วก็ค่าแก๊สเนี่ย G เเนี่ยอยู่ที่ 50 นะครับถ้าเกิดมันยังไม่จ่ายเนาะแล้วก็เข้าเกณฑ์แล้วนะครับก็คือ เกิน 0.01 แล้วเนี่ยให้เพื่อนๆมาทำอย่างนี้นะ ให้ไปที่แดชบอร์ดนะครับแล้วก็กดรูปมือนะ เฮ้ยของผมมันกดไปแล้วนะ <laughs> เนี่ยกดรูปมือตรงแถวตรงนี้นะ กดปุ๊บนะครับก็ให้เอา Public IP เนาะมากรอกแล้วก็ทำการตัดจ่ายนะครับ Public IP เนี่ยก็ กดเข้า Google นี่แหละเนาะ พิมพ์ว่า what is my IP address นะครับ อันนี้เลยนะ เนี่ยมันจะขึ้น IP address อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็เอาอันนี้มากรอกนะครับ โอเคเนาะ ประมาณนี้นะเอาแบบง่ายๆประมาณนี้เลยนะครับทีนี้พอตัดจ่ายเสร็จนะครับก็ให้ไปเข้าในโปรแกรมขุดเพื่อนๆนะครับแล้วก็เอาตัวเลขกระเป๋าอันใหม่ของตัว Bitkub นะครับอันนี้นะกดคัดลอกไปแล้วก็เอาไปแก้ไขนะครับใครใช้ HiveOS นะก็ไปเปลี่ยนตัวในกระเป๋าเลยนะเปลี่ยนหมดเลยทั้งยวงเลยทั้งทุก wallet เลยก็ได้นะทุกเครื่องเลยนะครับก็กดไปทีเดียวได้เลยส่วนถ้าใครใช้เป็น Windows นะก็เอาไปแก้ในชุดคำสั่งของเพื่อนๆกันได้เลย ก็น่าจะจบแล้วแค่นั้นเองนะ ทีนี้นะเท่าที่ลองมานะก็ มีพี่ๆน้องๆเนาะคุยกันมาหลายคนนะ ก็ เอาเป็นว่าโดยสรุปเนาะเรา กดตัดจ่ายเนี่ย ถึงแม้ว่าเลขกระเป๋าในนี้มันเปลี่ยนแล้วเนาะ มันก็ยังเข้าอยู่นะเงินเนี่ยเข้าแน่นอนนะครับเพื่อนๆคือไม่ต้องกังวลนะว่าเอ้ยมันจะไม่เข้าแต่คนไหนถ้าไม่เข้าจริงๆนะเอ้ยตัดมาแล้วเลข TXID สมมุตินะในอย่างในของ Ethermine อย่างเงี้ยนะเดี๋ยวนะแอบเปิดกลับไปหน้าจออีกทีหนึ่งนะครับ โอเค โห message รัวๆเลย อะไรกันเนี่ย เดี๋ยวนะปิดเสียงแป๊บนึง อ่ะถ้าสมมุตินะครับ เกิดกรณีที่เพื่อนๆตัดจ่ายมาแล้วเนาะเนี่ยให้มาดูที่ Payout นะครับแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างเนาะถ้าเกิดมันขึ้น TXID อย่างนี้แล้วเรียบร้อยนะครับก็ให้ทำการ ตัดจ่ายได้เลยนะเอ้ยไม่ใช่ตัดจ่ายให้ไป copy TX hash อันนี้นะครับมานะครับเพื่อนๆเนี่ยนะไอตัว hash อันนี้แหละนะแล้วก็ให้เพื่อนๆนะ copy ไว้นะครับแล้วก็ติดต่อ support เขาแค่นั้นเองนะว่าเอ้ย เนี่ยเงินมันยังไม่เข้านะเนี่ยทักแชทเข้าไปเลยนะ ก็อยู่ตรงนี้นะแชทเขาอยู่ตรงมุมด้านล่างนะครับเนี่ยเพื่อนๆจิ้มไปได้เลยนะที่เป็นรูปไอ้เขียวๆเนี้ยถ้าเงินไม่เข้านะแต่จริงๆมันเข้านะ ถ้าไม่เข้านะก็ให้ ทักเข้าไปแล้วกันเนาะเนี่ยกดตรงนี้พิมพ์ชื่อพิมพ์อีเมลนะครับแล้วก็เริ่มต้นแชทเลยนะแล้วก็รอเข้าคิวเนาะทีนี้ก็แจ้ง TX hash แจ้งเลขกระเป๋าเขาว่าอันเดิมเนี่ยของเราเป็นอะไรนะเฮ้ยแล้วทำไมมันไม่เข้าลองถามเขาดูนะแต่ว่าเท่าที่ลองทำมานะเข้าทุกคนนะไม่เคยต้องติดต่อ support เลยนะ ก็สุดท้ายเนาะก็คงจะได้ไอเดียกันเนาะอ่ะเดี๋ยวผมสรุปอีกทีแล้วกันเนาะ โอ้ยกดผิดกดถูกอีกแล้วอ่ะท้ายคลิปนะขอสรุปอย่างนี้นะครับกรณีที่ Bitkub เขาเปลี่ยนเลขกระเป๋าเนาะเราก็ไม่ต้องทำอะไรนะอุ้ยโทษโทษไปโดนใหม่ ถ้าที่ Bitkub เขาเปลี่ยนกระเป๋าเนาะก็คือเป็นระบบของเขานะครับตอนนี้เนี่ยให้เราเข้าใจว่าเราเนี่ยเงินเนี้ยกระเป๋าเขานะกระเป๋า Bitkub ก็คือเงินเราไปอยู่ใน Bitkub นะครับไม่ใช่กระเป๋าเรานะ บางคนเข้าใจว่าเอ้ยอันนี้มันเป็นกระเป๋าเราจริงๆก็คือมันก็เหมือนกระเป๋าเรานั่นแหละแต่ว่าเราไปยืม Bitkub ใช้ก็คือเป็นพื้นที่ของ Bitkub เขานะครับเขาก็เขาจะ generate อะไรอันใหม่ก็ได้นะมันเป็นเรื่องของนโยบายของเขานึกออกไหมครับเขาจะอัปเกรดความปลอดภัยเปลี่ยนเลขกระเป๋าใหม่อะไรเงี้ย ก็เป็นเรื่องของความปลอดภัยแล้วกันเนาะที่จริงๆเขาอาจจะพัฒนามาให้เรานั่นแหละนะเพื่อเรียกว่า เพิ่ม ศักยภาพแล้วกันเนาะให้คนใช้แล้วกันแต่ทีนี้เนี่ยพอมันมีการเปลี่ยนเนาะก็จะมีความแบบว่าเฮ้ยแล้วเราทำไงล่ะใช่ไหม อย่างในกรณีนี้เนาะก็คือจริงๆให้ผมเข้าใจเนาะก็คือ กระเป๋าถังใหญ่ของ Bitkub เขาก็มีทีนี้เขาจะมาซอยย่อยเป็นกระเป๋าเล็กนี่แหละนะ ทีนี้ไอ้กระเป๋าเล็กของเราเนี่ยมันก็คือเหมือนกับว่าเอา account เราเนี่ยมาผูกกับกระเป๋าที่เขาสร้างขึ้นมาทีนี้เนี่ย ข้อมูลเดิมของเขาเขาก็ต้องมีแหละว่าไอ้ account ของเราเนี่ย มันมีเลขกระเป๋าอันนี้อยู่อ่ะแล้วเลขอันใหม่ก็คืออีกอันนึงนะก็คืออาจจะมีเลข Ethereum เนี่ยอยู่2เลขแล้วทีนี้เวลาโอนมาเนี่ยมันก็โอนเข้ามา ในไอ้เลขกระเป๋าเดิมนะมันก็ยังมาผูกกับ account เดิมอยู่มันก็เลยเข้านะ เอาเป็นว่าหลักๆเนาะก็ไม่ต้องไปทำอะไรมากนะขุดให้ตัดออกมาหรือถ้าใครอยากจะเปลี่ยนเลยนะ ตัด กดตัด manual payout ออกมาก่อนนะครับจ่ายออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เปลี่ยนเป็นกระเป๋าเลขกระเป๋าใหม่แค่นั้นเองนะจบเลยโอเคเนาะคงได้ไอเดียกัน อ่ะท้ายคลิปนะครับก็ขออนุญาตฝากร้านเหมือนเดิมเนาะ iPitch Studio ใน Shopee นะครับขายแท่นเหล็กพาสบูตแล้วก็ตัว riser นะครับถ้าใครสนใจประกอบแท่นเองเนี่ยก็ฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับส่วนถ้าใครอยากให้ประกอบให้นะครับก็ทักหาน้องๆได้เลยนะครับที่ Line Official ของ iPitch Studio นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับโอเคครับก็เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ไปก่อนแล้วสวัสดีครับผม